แอน-ภูริ ปลื้มใจลูกสาวน้องริชา-น้องลิษา แม้รวยสอนลูกรู้คุณค่าเงิน ภูริยอมรับค่าใช้จ่ายสูงขึ้นโดยเฉพาะลูกสาวสองคนกำลังเริ่มโต เรื่องค่าใช้จ่ายและค่าเล่าเรียนถึงหลักปีละสองล้านบาท บอกถ้าลูกสาวคนเล็กเริ่มเข้าโรงเรียน คงต้องให้แอนภรรยาเริ่มกลับมารับงานบ้างแล้ว เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ทุกคนกุมขมับจริงๆสำหรับเรื่องค่าเทอมของบรรดาลูกๆรวมไปถึงนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ อย่างภูริ หิรัญพฤกษ์ที่เช่นกัน ที่ระบุต้องเตรียมค่าเรียนเผอเผื่อลูก สองคนเอาไว้ปีละกว่าสองล้านบาทเลยทีเดียว และถ้าน้องลิสาลูกสาวคนเล็กเข้าโรงเรียนเมื่อไหร่ก็คุยกับแอนอาริชา แล้วว่าอาจจะให้กลับมารับงานละครหรืองานอื่นๆเพิ่มเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ก็คุยกับแอนอยู่ว่าถ้าน้องลิสาโตสัก สามสี่ ขวบ ถ้าเผื่อมีโอกาสได้เล่นละครก็อาจจะลองกลับมาเล่นดู หรือถ้ามีธุรกิจอื่นที่เขาสามารถมารับผิดชอบได้ก็อาจจะให้แอนเข้ามาช่วยดู และผมอาจจะไม่มีเวลาไปรับไปส่งลูกทุกวัน เพราะว่าผมทำงานก็ให้คุณแอนเต็มที่กับลูกไปเลย แต่จริงๆเราก็พร้อมจ่ายอยู่แล้ว แต่บางทีมันอาจจะไปอยู่ในรูปแบบของทรัพย์สิน เป็นที่ดินบ้างเป็นกองทุนบ้างอะไรบ้างก็อาจจะไม่ได้มีเงินสดที่จะเอามาหมุนเวียน อย่างที่ประกาศขายบ้าน จะเอาเงินไปซื้อที่เพื่อไปลงทุนเพิ่ม